อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดวันนี้เลยค่ะ อยากจะขำ Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยมีเหตุผลว่าจะมีการประกาศวันจัดงานใหม่อีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ระหว่างสองประเทศมีความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญและน่าจับตามองมากค่ะ เพราะว่าการใช้คำว่าไม่มีกำหนด นั่นก็แปลว่า สถานการณ์ที่อ้างถึงนั้น ยังไม่มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายในเร็ววัน หรือยังไม่มีกรอบเวลาที่ชัดเจนในการจัดการปัญหา การตัดสินใจเลื่อนกิจกรรมระดับชาติเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องปกติ และมักเกิดจากสถานการณ์ที่รุนแรง หรือไม่สามารถควบคุมได้ แน่นอนว่าเหตุผลหลักคือสถานการณ์ระหว่างสองประเทศ ต้องรอให้มีความสงบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น ประเด็นนี้ชี้ชัดเจนว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากความพร้อมภายในประเทศของกัมพูชาเอง แต่เป็นผลมาจากความสัมพันธ์ หรือความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้าน และถ้าพิจารณาจากบริบทและประเด็นที่เคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้ เช่นการเคลมชุดไทย ปัญหาลิขสิทธิ์เพลงไทย ก็มีความเป็นไปได้ที่จะไม่ได้มาประกวดต่อที่ไทย และมาดูผลกระทบต่อเวที Miss Universe Cambodia เรียกว่าการเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เป็นผลเสียอย่างมากต่อการจัดงานทั้งในด้านการเตรียมการ งบประมาณและขวัญกำลังใจของผู้เข้าประกวด แสดงให้เห็นว่าประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ต้องระงับกิจกรรมที่สำคัญ และเป็นสากลเช่นนี้ และอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นขององค์กร Miss Universe สากล ที่มีต่อการจัดประกวดในกัมพูชาในอนาคต และยังมีความเชื่อมโยงกับประเด็นก่อนหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ปัญหาลิขสิทธิ์เพลงไทย แสดงให้เห็นถึงปัญหาความเข้าใจหรือการจัดการเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ และทรัพย์สินทางปัญญาที่ยังคงเป็นประเด็น ปี สองพันยี่สิบห้า ประเด็นชุดไทยศิวาลัย โดยพริชวอทีสารวดี การเคลมชุดไทยศิวาลัยปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และสไบที่ดัดแปลงจากไทยศิวาลัยปี หนึ่งเก้าหกแปด นั้น เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและน่าจับตามองมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำไมถึงเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนรู้ไหมคะ จะแยกให้ฟังเป็นข้อๆเลยนะคะ หนึ่งเลยคือประวัติการละเมิดลิขสิทธิ์ การที่ Miss Universe Cambodia เคยมีประวัติการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ ทำให้เกิดความระมัดระวังและจับตามองกันจากสาธารณะมากขึ้น เกี่ยวกับประเด็นทรัพย์สินทางปัญญาและวัฒนธรรม สอง ชุดไทย สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม ชุดไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดไทยศิวาลัย ถือเป็นชุดที่สะท้อนเอกลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของประเทศไทย การที่ผู้เข้าประกวดจากประเทศเพื่อนบ้านเคลมว่าเป็นชุดของตนเอง อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือความรู้สึกไม่พอใจในหมู่คนไทยได้ เนื่องจากเป็นการอ้างสิทธิ์ในสิ่งที่ถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติอื่น สาม ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ในอดีตเคยมีประเด็นเรื่องการเคลมวัฒนธรรมระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งมักจะนำไปสู่ความขัดแย้ง และความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศ สี่ การสื่อสารและภาพลักษณ์ การที่ผู้เข้าประกวดโพสต์ภาพและข้อความในลักษณะดังกล่าว อาจถูกตีความได้ว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ หรือเป็นการจงใจสร้างความขัดแย้ง ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของตัวผู้เข้าประกวดเอง และภาพลักษณ์ของเวที Miss Universe Cambodia โดยรวม บทเรียนจากอดีตและสิ่งที่ต้องระวัง จากปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงในปีที่ผ่านมา เวที Miss Universe Cambodia ควรจะเรียนรู้ และระมัดระวังเป็นพิเศษในการจัดการกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา และวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการนำเสนอสิ่งที่อาจสื่อถึงวัฒนธรรมของประเทศอื่น ๆ การเคลมชุดไทยในลักษณะนี้ หากไม่มีการระบุแหล่งที่มาอย่างชัดเจน หรือไม่มีการให้เครดิตอย่างเหมาะสม อาจสร้างปัญหามากกว่าการสร้างสรรค์ให้กับเวทีและผู้เข้าประกวดเอง เราคงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าประเด็นนี้จะพัฒนาไปในทิศทางใด และทางกองประกวด Miss Universe Cambodia จะมีการชี้แจงหรือการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เพื่อให้การกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นไปอย่างราบรื่นและสร้างสรรค์ที่สุดครับ
แล้วในเพจก็ได้พูดถึงนางงามอีกคนค่ะ ว่ากันว่าเป็นทายาทแตงหวาน บรรพบุรุษเนรคุณคน สืบทอดผ่านสายโลหิตจากรุ่นสู่รุ่น ล่าสุด โสเทรีบี อดีตมิสแกรนด์เขมร สองพันยี่สิบสี่ นางงามที่ตุ๊บคาบ้านเพราะเลี้ยงไข่ข้าวนางงามชาติอื่น พอไปมิสคอสโมก็ตุ๊บอีก ได้แค่รองหนึ่ง ชี้ชัดว่าอีนี้สมองกลวงได้ ปล่อย fake news ว่าไทยโจมตีเขมรก่อน ทั้งๆที่ออสเตรเลียได้ชี้หลักฐานภาพถ่ายทางดาวเทียมชัดเจนว่าเขมรเริ่มก่อน และหลักฐานอีกมากมายก็ชัดเจนว่าเขมร จนไทยเราต้องปกป้องตัวเองตามหลักสากล ทั้งๆที่ชนชาติทาสได้เริ่มก่อน แต่ก็ด้านหน้าออกมาคอเอาว่าไทยเริ่ม ไม่แปลกที่ทั่วโลกเขาเอื้อมระอากับประเทศนี้ปลอ สังเกตให้ดีๆ คนประเทศนี้มันเป็นเหมือนกันหมด คือเชื่อ fake news มากกว่าเรื่องจริง หลงตัวเอง อารมณ์เหมือนทาสสมัยก่อน ที่วันๆนั่งเพ้อฝัน อยากอยู่บนที่สูงส่ง เหมือนแตงหวานบรรพบุรุษมันไม่มีผิด และที่สำคัญคือไร้เป็นความเป็นมนุษย์สุดๆ อะไรที่ทำแล้วเอาดีเข้าตัวได้ คือเอาไว้ก่อน ดั่งคำที่ว่า พวกละแวกขบไม่ได้ สะท้อนประเด็นความขัดแย้งทางข้อมูลและวัฒนธรรมมุมมองที่ซับซ้อน ข้อมูลที่คุณนำเสนอ สะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดอย่างมาก ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ หนึ่ง การบิดเบือนข้อมูล Fake News การที่คุณระบุว่ามีการปล่อยข่าวเท็จว่าไทยโจมตีกัมพูชาก่อน ทั้งที่หลักฐานจากออสเตรเลีย ภาพถ่ายทางดาวเทียมชัดเจนว่าเขมรเป็นฝ่ายเริ่มก่อน และหลักฐานอีกมากมาย ก็ชัดเจนว่าเขมรจนไทยเราต้องปกป้องตัวเองตามหลักสากล ทั้งๆที่ชนชาติทาสได้เริ่มก่อน แต่ก็ด้านหน้าออกมาคอเอาว่าไทยเริ่ม ไม่แปลกที่ทั่วโลกเขาเอื้อมระอากับประเทศนี้ สอง การอ้างสิทธิ์ทางวัฒนธรรม ประเด็นนี้มีความเกี่ยวโยงกับกรณีชุดไทยศิวาลัยที่คุณได้กล่าวถึงก่อนหน้านี้ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางอารมณ์ และวัฒนธรรมระหว่างประชาชนของสองประเทศ สาม ผลกระทบต่อภาพลักษณ์ การกระทำดังกล่าวของผู้ที่มีชื่อเสียงในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือบุคคลสาธารณะอื่น ๆ ย่อมส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศโดยรวม ในสายตาของนานาชาติ และอาจนำไปสู่การถูกเอือมระอา ความสำคัญของการรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง ในยุคข้อมูลข่าวสาร การตรวจสอบข้อเท็จจริง และการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การเชื่อและเผยแพร่ข้อมูลเท็จโดยปราศจากการตรวจสอบ จะยิ่งซ้ำเติมความขัดแย้ง และสร้างความแตกแยก และยังมีเรื่องพิชชี่ รอง ห้า เอ็ม จี ไอ สองพันยี่สิบสอง เจ้าของฉายางูพิษ เต็งหนึ่ง Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า ใส่ชุดไทยลายธงชาติเขมรไปเลย เพราะใส่ชุดไทยเฉยๆ ยังไงก็คนไม่เรียกชุดเขมรอยู่แล้ว นี่แหละเขมร เวลาออกแบบชุดประจำชาติต้องมีธงชาติ ถ้าทำได้คงแปะไว้กลางหน้าผากแน่นอน พร้อมเขียนข้อความตัวใหญ่ ๆ ว่า I come from Cambodia ขนาดในธงชาติยังต้องใส่รูปนครวัด ใส่สีเฉยๆ คนคงเอ๊ะ อีนี้มาจากไหน ไม่ก็นครวัด เพราะอย่างอื่นคนทั้งโลกคือไม่รู้จัก ไม่แปลกที่ขยันก๊อปและคอยติดสร้อยห้อยตามไทยเหมือนผี ต่างชาติได้ออกมาวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ หนึ่ง การเสียดสีเกี่ยวกับการออกแบบชุดประจำชาติ เปรียบเปรยว่ากัมพูชาจำเป็นต้องใส่ลายธงชาติเขมร หรือนครวัดบนชุดประจำชาติอย่างโจ่งแจ้ง หรือแม้กระทั่งแปะไว้กลางหน้าผาก พร้อมข้อความว่า I come from Cambodia เพื่อให้คนทั่วโลกรู้จักและไม่สับสนว่าเป็นชุดของชาติอื่น เป็นการเสียดสีที่ว่ากัมพูชาไม่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากพอ ที่จะเป็นที่จดจำได้ด้วยตัวเอง จึงต้องพึ่งพาสัญลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด อย่างธงชาติหรือนครวัด สอง การอ้างสิทธิ์ทางวัฒนธรรมไทย ใส่ชุดไทยเฉยๆ ยังไงก็คนไม่เรียกชุดเขมรอยู่แล้ว นี่แหละเขมร เวลาออกแบบชุดประจำชาติต้องมีธงชาติ ถ้าทำได้คงแปะไว้กลางหน้าผากแน่นอน สาม การอ้างสิทธิ์ทางวัฒนธรรมไทย ใส่ชุดไทยเฉยๆ ยังไงก็คนไม่เรียกชุดเขมรอยู่แล้ว นี่แหละเขมร เวลาออกแบบชุดประจำชาติต้องมีธงชาติ ถ้าทำได้คงแปะไว้กลางหน้าผากแน่นอน พร้อมเขียนข้อความตัวใหญ่ ๆ ว่า I come from Cambodia ขนาดในธงชาติยังต้องใส่รูปนครวัด ใส่สีเฉยๆ คนคงเอ๊ะ อีนี้มาจากไหน ไม่ก็นครวัด เพราะอย่างอื่นคนทั้งโลกคือไม่รู้จัก ไม่แปลกที่ขยันก๊อปและคอยติดสร้อยห้อยตามไทยเหมือนผี ต่างชาติได้ออกมาวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ สาม ข้อกล่าวหาเรื่องการลอกเลียนแบบ กัมพูชามีพฤติกรรมก๊อปปี้ วัฒนธรรมของไทย
บทสรุป เหตุการณ์ที่ Miss Universe Cambodia สองพันยี่สิบห้า ถูกเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด และประเด็นที่นางงามถูกกล่าวหาว่าพยายามเคลมชุดไทย หรือมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงทางการเมือง ยิ่งตอกย้ำถึงความเปราะบางของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เมื่อมีประเด็นทางวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง และเป็นความท้าทายที่ทั้งสองฝ่าย จะต้องหาทางจัดการเพื่อลดความตึงเครียด และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกันในอนาคต